สมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอังคารเดือนสิบแรมสามค่ำปีฉลูเบญจศกจุลศักราชหนึ่งพันสองร้อยสิบห้าตรงกับวันที่ยี่สิบกันยายนพุทธศักราชสองพันสามร้อยเก้าสิบหก เพลากรทุ่มหนึ่งบาทหนึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่แห่งราชวงศ์จักรี ที่ประสูติแต่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ครั้งนั้นพระบรมวงศานุวงศ์เสนาบดีเข้าชื่อกันกราบบังคมทูลว่าทุกวันนี้เจ้าฟ้าก็ไม่มีเหมือนแต่ก่อน ขอให้ยกขึ้นเป็นเจ้าฟ้าอย่างสมัยก่อนจึงพระราชทานนามว่าเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ จึงได้รับพระราชทานสุพรรณบัตรจารึกพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์บดินทรเทพยมหามงกุฎ บุรุษรัตนราช ราวิวงศ์วรุพงศ์บริพัตรสิริวัฒนราชกุมาร สมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชพระองค์ทรงมีพระกนิษฐาธิราชและพระอนุชาธิราชร่วมพระราชมารดาทั้งสิ้นสามพระองค์ได้แก่หนึ่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจันทมณฑลโสมวดีกรมหลวงวิสุทธิกษัตริย์สองสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์และสามสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธุวงศ์วรเดช มาวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงเสด็จสวรรคต ภายหลังจากทรงออกทอดพระเนตรสุริยุปราคาวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด โดยก่อนที่พระองค์จะทรงเสด็จสวรรคตนั้นพระองค์ได้ทรงพระราชหัตถเลขาดังนี้ พระราชดำริทรงเห็นว่าเจ้านายซึ่งจะสืบพระราชวงศ์ต่อไปภายหน้า พระเจ้าน้องย่าเธอก็ดีพระเจ้าลูกยาเธอก็ดีพระเจ้าหลานเธอก็ดีให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เห็นปรึกษากันจนพร้อม สุดแล้วแต่จะเห็นดีพร้อมกันเถิดท่านผู้ใดมีปรีชา ควรจะรักษาแผ่นดินได้ ก็ให้เห็นเอาตามสมควร ภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จสวรรคตทำให้คณะรัฐมนตรีกราบบังคมทูลเชิญเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรีแต่เนื่องจากณเวลานั้นทรงมีพระชนมายุเพียงสิบห้าพรรษาจึงให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาสุริยวงศ์โชติบุนนาคเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จนกว่าจะทรงมีพระชนมายุครบยี่สิบพรรษา โดยทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด โดยได้ทรงมีการเฉลิมพระปรมาภิไธยในขั้นแรกว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีพระนามตามจารึกพระสุพรรณบัตรเต็มๆว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ ปรินทรเทพมหามงกุฎ บุรุษรัตนราชวรีวงศ์ บุรุษพงศ์บริพัตร วรขัตติยราชนิโกรดม จารุรันบรมมหาจักรพันธ์ ปรมินทรมิธรรมิกหาราชาธิราชบรมนาถบพิตร พระจุฬาลงกรณ์เกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อพระองค์มีพระชนมายุครบ ยี่สิบ พรรษา เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก จึงผนวชเป็นพระภิกษุ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อมาได้ทรงจัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สอง ขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก โดยทรงได้รับการเฉลิมพระปรมาภิไธยในครั้งนี้ว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปิยมหาราช หรือสมเด็จพระปิยมหาราช ทรงเสด็จสวรรคตด้วยโรคไตภวกะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เวลา สองจุดสี่ห้า นาฬิกา ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต สิริพระชนมายุ ห้าสิบเจ็ด พรรษา ราชการพระองค์นอกจากการเลิกทาสแล้วนั้น ยังมีการเสียดินแดนไปถึงหกครั้งด้วยกัน ได้แก่ครั้งที่แปด เสียสิบสองจุดไทยให้ฝรั่งเศสในแถบอินโดจีน ครั้งที่เก้า เสียฝั่งซ้ายแม่น้ำสารวินให้กับประเทศอังกฤษ ครั้งที่สิบเสียประเทศลาวอาณาจักรล้านช้างทั้งสามแห่งให้กับฝรั่งเศสในแถบอินโดจีน ครั้งที่สิบเอ็ดเสียฝั่งขวาแม่น้ำโขงให้กับประเทศฝรั่งเศส ครั้งที่สิบสองเสียพระตะบองเสียมราชศรีสมพลปัจจันคีรีเขนให้กับประเทศฝรั่งเศสแถบอินโดจีน ครั้งที่สิบสามเสียรัฐกลันตันตังกานูไซบุรีปาริสให้กับประเทศอังกฤษในแหลมมาลายูไปก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชเจ้าทรงเสด็จสวรรคตได้ทรงเคยมีพระราชกระแสรับสั่งในพระราชหัตถเลขาว่าให้ยกเลิกการพระเมรุใหญ่เสียปลูกแต่ที่เผาพอสมควรในท้องสนามหลวงแล้วแต่จะเห็นสมควรพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้เป็นพระราชโอรสหรือรัชกาลที่หกแห่งราชวงศ์จักรี ทรงเคารพต่อพระราชประสงค์จึงโปรดให้จัดตามพระราชดำรินั้น วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนื่องในวันสวรรคตในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรีทรงเป็นพระอัยการในรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้าน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่เปรียบมิได้ข้าพระพุทธเจ้าช่อง พีพี Story Channel สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับจะเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ